ครับ เป็ดลกขนหางแล้วมื้อหนึ่งให้อดอาหารก่อนครับ จะทันฟ้าวให้กินอาหารครับ ลกขนหลังจากมื้อหนึ่งครับ ปล่อยให้มันอดอาหารก่อน เพื่อว่าอิหยังบ่ครับ เพื่อว่ามื้อสองมาให้มันกินอาหารได้หลายครับ เพราะว่ามื้อแรกมันก็บ่กินปานใดครับ มันเจ็บแผลมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ่อยากทันให้กินครับ ให้มันมามื้อสองจั่งกินครับ ให้แผลมันดีซะก่อน มันจั่งสิกินดีครับ แล้วก็คันมันกินแล้วมันสิกินหลายครับ กินแบบหลาย ให้มันขยายกระเพาะครับ ให้มันกินหลายๆ มันจั่งใหญ่ไวครับ เป็นการกระตุ้นเป็ดอีกทางหนึ่งให้มันกินเหยื่อดีครับ หลังจากการถอนขนแล้วครับ มื้อหนึ่งครับ ถอนขนแล้วมื้อหนึ่งก็จั่งฟ้าวให้อาหารครับ เพราะว่ากระตุ้นให้มันกินเหยื่อดี ให้มันหาเก็บกินเศษอาหารอยู่ในคอกนั่นล่ะครับ เป็นข้าวเป็นน้ำเหี่ยต่างๆ ครับ แต่ว่าขาดบ่ได้คือน้ำครับ น้ำนี่ขาดบ่ได้ครับ ให้มันกินอยู่เลยครับน้ำ แต่ว่าอาหารนี่งดครับ หลังจากถอนขนหางได้มื้อหนึ่งครับ กระตุ้นการกินเหยื่อดีแล้วก็ให้มันใหญ่ไวๆ ครับ มื้อแรกก็สิบ่กินปานใดครับ เพราะว่าบ่ต้องให้ก็ได้ครับ มันเจ็บแผลมันครับ มื้อสองจั่งให้ครับ เพราะว่าก็ให้มันอดอาหารมื้อหนึ่งก่อนจั่งกระตุ้นครับ นี่แหละครับ การเลี้ยงเป็ด เอาไปเอามาก็มากินขนหางเจ้าของครับ กำลังมาหาเก็บกินขนหางเจ้าของ ม่อนลกออกหมู่บ้านครับ มื้อนี้อดอาหารครับ มื้อนี้ มื้ออื่นจึงสิให้ครับ มื้ออื่นจึงอาหารให้ ให้มันกินอาหารดีๆ ครับ ถ้ามันอดอาหารมื้อหนึ่งก็กระตุ้นการกินเหยื่อดีครับ ให้มันกินได้หลายครับ จึงสิใหญ่ไว นี่แหละครับ การเลี้ยงเป็ดกระตุ้นให้กินเหยื่อดี ถ้ามันกินเหยื่อดีแล้วมันก็ขยายกระเพาะครับ กระเพาะมันก็สิใหญ่กว่าเก่า มันก็สิกินได้หลายครับ เฮ็ดให้เป็ดนี่อ้วนไวครับ ถ้ามันกินหลายมันก็ใหญ่ไวครับ ลกขนมื้อวานครับ มื้อนี้อดอาหารครับ กำลังหาเก็บกินขนหางเจ้าของ เก็บกินเบิดเลยครับ มันบ่ตายดอกครับ อดมื้อหนึ่งบ่เป็นหยังครับ บ่ตาย แต่ว่าน้ำขาดบ่ได้ครับ น้ำสิกินคือเก่าครับ น้ำก็ให้กินคือเก่า ให้เล่นคือเก่าครับ แต่ว่าให้งดอาหารหลังจากถอนขนได้มื้อหนึ่งครับ กระตุ้นการกินเหยื่อดีครับ สำหรับเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ การกระตุ้นเป็ดกินเหยื่อดีครับ มื้อนี้บ่ให้ครับ มื้อนี้ หาเก็บหาเล็มกินของเหี่ยในคอก เก็บกินขนเจ้าของก็มีครับ ขนหางเจ้าของ แต่ว่าขาดบ่ได้คือน้ำครับ ก็ปุ่มขวมเบิดแล้วครับ บ่มีเหยื่อ ขาดบ่ได้คือน้ำครับ น้ำเล่นก็เอาไว้คือเก่า ให้มันลอยเล่นครับ ให้มันกิน ยามมันฮ้อน ลอยเล่น น้ำในปุ่มก็กินคือเก่าครับ แต่ว่าให้บ่ได้คือ ผักก็บ่ให้ครับ อาหารฮำเฮิมหัวอาหารบ่ให้ครับ เศษอาหารก็บ่ให้ คืองดครับ งดเป็นงดครับมื้อนี้ กระตุ้นการกินเหยื่อดีครับ มื้ออื่นจั่งสิให้มันอย่างคักครับ มื้ออื่นเป็นมื้อให้ครับ มื้อนี้มื้องด ให้มันกินของเศษของเหลือในคอกนั่นแหละครับ บ่ตายหรอกครับ อดมื้อเดียว เป็นการกระตุ้นเป็ดอีกทางหนึ่งให้มันกินเหยื่อดีครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงเป็ดเนาะครับ การเลี้ยงเป็ด เทคนิคเล็กๆน้อยๆ มาบอกพี่บอกน้องครับ คันบ่อดก็บ่เป็นหยังครับ ผู้ถอนแล้วบ่อดก็ให้กินเลยก็ได้ครับ แต่ว่าอยู่นี่อดมื้อหนึ่งครับ หลังจากถอนขนหางแล้วก็อดมื้อหนึ่งครับ เพราะว่ากระตุ้นให้มันกินเหยื่อดีครับ หาเก็บกินขนหางเจ้าของครับ มันบ่ตายหรอกครับ อดมื้อเดียว กระตุ้นการกินเหยื่อครับ หากินข้าวเหี่ย หากินเศษหญ้าเศษยู ม้วนโป่งใหม่ครับ แล้วมันก็มากินน้ำครับ น้ำนี่ขาดบ่ได้ครับ เอาไว้ให้กิน เอาไว้ให้เล่นคือเก่า แต่ว่าที่งดอีหลีคืออาหารครับ บ่ให้กินเลยครับ อาหารงดมื้อหนึ่งครับ สำหรับกระตุ้นการกินเหยื่อดีของเป็ด หาเก็บกินขนหางเจ้าของครับ กระตุ้นการกินเหยื่อดีคืออดอาหารมื้อหนึ่งครับ หลังจากถอนขนหางแล้ว มื้ออื่นจั่งสิเอาอาหารให้ครับ ก็หาเล็มจั่งซี้ล่ะครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่ตาย บ่จ่อยครับ มื้อเดียว กระตุ้นเป็ดอีกทางหนึ่งครับ ให้มันหิวแฮงๆครับ จั่งสิกินเหยื่อดี บ่ตายครับ มื้อเดียว หาเก็บหาเล็มกิน เศษๆเหลือๆในนี่ก็ยังอยู่ครับ กินเศษกินเหลือม้วนมันเหี่ย อิ่มคือกันครับ บ่เป็นหยังครับ บ่ตายครับ มื้อเดียวครับ อดอาหาร มื้ออื่นจั่งสิเอาให้เป็นทางการครับ บัดนี้เลี้ยงไปอีกเดือนหนึ่งก็ใหญ่แล้วครับ อีกเดือนหนึ่งนี่คูลูคูลูขึ้นเลยครับ เดี๋ยวสิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งครับพี่น้อง เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ หลังจากถอนขนหางแล้วมื้อหนึ่งให้อดอาหารครับ จั่งฟ้าวให้กินครับ กระตุ้นการกินเหยื่อดี ผู้ลางคนก็ให้กินเลยก็บ่เป็นหยังครับ ได้คือกัน แต่ว่าอยู่นี่กระตุ้นมื้อหนึ่งครับ อดมื้อหนึ่ง อดมื้อหนึ่งครับ มื้อสองจะเอาให้ กระตุ้นมันให้มันหิวแฮงๆครับ นี่ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ การเลี้ยงเป็ด เป็ดหิวครับ มันกินมื้อสองให้มันขยายกระเพาะครับ ให้มันใหญ่ ให้มันกินได้หลายๆครับ ให้มันหิวแฮงๆครับ นะครับ การเลี้ยงเป็ด เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับผู้เลี้ยงก็เคยเลี้ยงก็ให้กินเลยก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่านี่คือเทคนิคทางนี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าน้ำขาดบ่ได้ครับ น้ำนี่ขาดบ่ได้ครับ เอาไว้ให้เล่น เอาไว้ให้กินคือเก่า แต่ว่าอาหารนี่งดครับ ปุ่มขวมเบิดครับพุ้น ปุ่มเหยื่อครับ บ่มี บ่ให้กินครับ น้ำในกระปุกก็มีคือเก่าครับ แต่ว่าเหยื่อบ่ให้ครับ งดครับ มื้อหน้าจั่งให้ครับ นี่คือการกระตุ้นอีกทางหนึ่งครับ ให้เป็ดกินอาหารดี ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ